ดูที่ว่าเมื่อพี่พงศ์บอกว่าอาจจะแผ่วไปเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรสร้างความสะใจได้แน่นอนในเมื่อกี้นี่แม่ต้องตกใจแล้วเพชรสุพรรณจะตกใจอีกหรือเปล่าในเมื่ออยู่ร่องน้ำน้ำเงินผายแหลงจะแสงมาเจอกับเรือเจ้าแม่จันทิมาพรเจ้าแม่จันทิมาพรอยู่ร่องน้ำแดงเรือเก่งจากจังหวัดสุพรรณบุรีไม่ธรรมดาผายตกผายเก่งกันมาต่างคนต่างไม่มีใครยอมใครในเมื่อร่องน้ำแดงผายแหลงจะแสงไปรอตามสายตาไอ้เตี้ยทำท่าจะเหลื่อมล้ำไอ้เตี้ยทำท่าจะเหลื่อมล้ำในน้ำเพชรสุพรรณ
ว้าวแล้วบอกว่ามา400 เมตรสุดท้ายต่างคนต่างซัดต่างคนต่างบอกว่าเสียเตี้ยเสียเตี้ยเสียเตี้ยตรงกลางบอกว่าอะไรหมดไม่มีอะไรขยี้อะไรแต่คนซัดกันมาน้ำมันอยู่ไกลๆว่าแล้วเรือดีบอกว่าแม่ จันทิมาพรบอกว่าเรือชักหนีมาผ่านบอกว่ามาผ่านสุพรรณบุรีไฟแรงแซงหนีจะหนีรอดปลอดภัยเมื่อเสียเตี้ยบอกว่าหนีได้หนีไปจะหนีได้ จะแซงได้หรือไม่
แล้วเจ้าแม่จันทิมาพรใส่เสื้อสีเหลืองจากสุพรรณบุรีเสียโก้กับเสียเดชากับเจ้าแม่จันทิโหลหลายไฟฟ้าจากสุพรรณบุรีเอาเลยเจอกับใส่เสื้อเพชรบูรณ์ใส่เสื้อเพชรบูรณ์ตะโกนตะกันตะโกนตะกันตะโกนตะกันดูดิดูสิดูดิหายใจลงต้นคอกันเลย
เอา
50 เมตรสุดท้ายเอาเลย
จูจีจูจีดูดีจูจีคู่ที่กดคอมาภายในจะแสงได้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงภายในจะแสงได้ร่องน้ำแดงเอาไว้ในเมื่อในน้ำเหลือเทเจ้าจะพอที่มาพอที่มาพอ
50 เมตรสุดท้ายบอกแม่จันแม่จันสุพรรณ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  เข้าเส้นชัย
ผลการแข่งขันล่องน้ำแดงชนะ
ครับกรรมการตัดสินครับเจ้าแม่จันทิมาพรก็เข้าเส้นชัยไปในเที่ยวแรก